กระโดดเข้าได้เลยเหรอ บั๊กครับ
เฮ้ยไหน อะไร
นี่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 สูตรใหม่สูตรใหม่ โอ้
อะไร
ไอ้
ไหน ไหน ไหน
ไอ้ได้อีกหนึ่งคลิปไอ้เหี้ยบั๊กลับบั๊กลับ
ไหนวะ
ไอ้สำหรับคนยังไม่รู้นะนี่หออาคารคราฟคัมภีร์นะมีจุดลับเข้าอยู่นะนี่เลยกดกระโดดเอาเลยนี่ นะ ขึ้นข้างบนปุ๊บออกได้เลยปุ๊บอ่ะ จะเข้าแล้วก็กระโดดกระโดดเข้าเลย
ไหนทำไงอะ
นี่ข้างบนนี้
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
นะกดกระโดดเข้าเลยนะจุดลับ
บั๊ก <chuckles> อ๋อ
จุดลับจุดลับ
บั๊กนี่หว่าไอ้เหี้ย
อ่านะ โอเคสำหรับคนยังไม่รู้นะนี่บั๊กลับนะ
ไอ้เหี้ยมากดองกดอาหามุม ไอ้เหี้ย
เออ
โดดตรงนั้นก็จบ ไอ้ควาย <chuckles>
บั๊กลับนะ เข้าได้เลยเราไม่ต้องยืนหันหลังนะสำหรับคนยังไม่รู้นะ
เฮ้ยคนไม่รู้ คนไม่รู้ย่อมไม่ผิดเว้ย เออ คนไม่รู้ย่อมไม่ผิด
นี่อ่าเราไม่ต้องใช้นี่เราบั๊กลับเลย อ่าน้องคิริโตะเขาสอนมานะนี่ นี่
อ๋อ มันต้องหามุมด้วย ไม่ใช่ว่าทุกมุมจะเข้าได้
อ่าเข้าได้นี่นะ เป็นเป็นเป็นประตูลับนะ
ไม่ใช่ทุกมุมจะเข้าได้
นี่อ่า โอเคสำหรับคนยังไม่รู้นะ ได้คลิปหนึ่งแล้ว